โยชน์ ฉะนั้น ที่สวรรคต ก็ทำตามที่ท่านรับสั่ง บอกว่าแม่แก่แล้วจะตายเมื่อไหร่ก็ได้ แล้วตายแล้วห้ามร้องไห้ ไม่ให้ร้องไห้เพราะเป็นของธรรมดา คนเราก็ต้องตาย แต่ว่าตอนหลังนี่ที่เห็น ท่านทรุดลงทรุดลง ก็รู้สึกว่า ท่านจะอยู่ไม่ได้ แต่ก็ไม่อยากให้ท่านสิ้น อย่างไรก็ตามเมื่อสิ้น ก็เป็นของธรรมดา เราก็อะไรเป็นของธรรมดาเหมือนกัน ฉะนั้น ที่ท่านสิ้น และก็ได้เห็นความ รัก ความนับถือ ที่ คนทั้งชาติมีต่อท่าน